ปกติก็พูดว่า limited ทุกครั้งก็ limited จริงๆครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเกียร์นะครับเป็นรุ่นคาเรนเป็นรถยนต์ทั้งหมด 7 ที่นั่งนะครับที่ผมบอกว่าพิเศษก็คือมันเป็นเครื่องดีเซล ปี 2004 ขายอยู่ที่ 199,000 บาทรถมือเดียวนะครับออกป้ายแดง วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศเปิดเลยฟ้าเปิดนะครับโปร่งเพราะว่า 2-3 วันมาเนี้ยฝนตกนะครับแล้วก็ฟ้ามันจะครึ้มครับวันนี้ถือว่าโชคดีครับเพราะว่าฟ้าเปิดนะครับแสงมีนะครับแล้วก็ ประกอบกับมีรถเข้ามารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรุ่น limited ยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับปกติก็พูดว่า limited ทุกครั้งก็ limited จริงๆครับคันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถ ยี่ห้อนี่เลยนะครับเกียร์นะครับเป็นรุ่นคาเรนนะครับถ้าใครไม่เคยเห็นหรือไม่เคยได้ยินนะครับมีจำหน่ายอยู่นะครับณสมัยนั้นนะครับ คันนี้เป็นรถเกียร์นะครับคาเรน ปี 2004 นะครับที่ผมบอกว่าพิเศษก็คือมันเป็นเครื่องดีเซล นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าในราคาที่สามารถจับต้องได้ในราคาแค่ 199,000 บาท นะครับราคานี้นะครับและที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับออกป้ายแดงมาเลยนะครับแล้วก็ วิธีการใช้รถวิธีการดูแลรักษาบำรุงรักษามาของคันนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับอ่ะไป ก่อนอื่นเลยนะครับพาท่านผู้ชมไปชมสภาพรถโดยรวมรอบคันนะครับรถคันนี้เป็นปี 2004 นะครับถ้ารวมสิริอายุจนถึงณปัจจุบันปีนี้แล้วนะครับปี 2022 นะ18 ปี รถคันนี้นะครับอายุ 18 ปีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในระหว่างทาง 18 ปีเนี่ยเจ้าของเดิมดูแลอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกคันนี้มันเป็นรถมือเดียว มันง่ายนะครับมันดูง่ายมากนะครับอ่ะเราไปดูพร้อมกัน สภาพนะครับสีของรถโดยรวมภายนอกเนี่ยต้องบอกว่ารถ 18 ปี สภาพประมาณนี้ถือว่าเรียบร้อยนะครับร่องรอยริ้วรอยต่างๆถามว่ามีไหมมีบ้างนะครับมีบ้างอย่างพวกนี้มันเป็นชุดแต่ง มันเป็นไฟเบอร์นะครับมันก็มีสีมันจะกระเทาะอะไรไปบ้างนะครับตามกาลเวลาซึ่งพยายาม บอกไว้นะครับแต่ไม่ได้เป็นจุดที่เราจะซีเรียสที่เราต้องซีเรียสคือเครื่องยนต์ body ช่วงล่างแล้วก็ภายในว่ามันอยู่ในสภาพที่ยังคงใช้ได้อยู่ไหมแล้วมันยังน่าใช้อยู่ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับบางคนจะอ่านยากนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวหนังสือมันหายไป2ตัวนะครับ ตัว C กับตัว A นะครับมันเป็นคาเรนจะประมาณนี้นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับเป็นรุ่นนี้รุ่นย่อยของเขา นะครับ นะสีที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยไม่รู้ว่ากล้องมันแพนไปแล้วมันเห็นไหมมันเป็นสีขาวมุกนะครับ สีมันจะไม่ได้ขาวสว่างนะเป็นสีขาวมุก ต้องบอกเลยสีนี้นะครับเป็นสีที่ทำค่อนข้างยากเพราะเวลาอายุอานามมันผ่านไปทั้งหมด10กว่าปีแล้วเนี่ย18 ปีอย่างเงี้ย เราต้องทำสีสักชิ้นหนึ่งเนี่ย และช่างผสมสีแล้วต้องใส่มุกเข้าไปนะถ้าใส่ไม่ตรงใส่เยอะใส่เกินสีก็ไม่เหมือนกันสีก็จะ drop นะครับแต่คันนี้นะครับโดยรวมเนี่ยต้องบอกเลยว่าสีค่อนข้างจะสม่ำเสมอกันเรียบร้อยเลยทีเดียว อ่ะพอเราดูสภาพภายนอกโดยรวมแล้วนะทำความเข้าใจให้มันตรงกันแล้วว่ามันไม่ได้เนี้ยบเปี้ยขนาดนั้นนะครับมันก็มีริ้วรอยบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆแต่ผมถือว่ามันไม่ได้เป็นจุดซีเรียสเลยพวกสเกิร์ตพวกนี้นะครับแต่หลักๆแล้วหัวใจอื่นๆมันยังคงเรียบร้อยอยู่ที่สำคัญนิดนึงนะครับรถคันนี้ทะเบียนเดิมก็เลยเราก็ให้มาด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องใช้ป้ายเป็นป้ายกรุงเทพมหานครอะไรก็ตามก็ต้องเปลี่ยนออก ครับทะเบียนเขาทะเบียนนี้มาแล้วก็ให้มาด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญถ้าท่านผู้ชมจะใช้ทะเบียนนี้ต่อรถต้องอยู่นครสวรรค์นะครับต้องไปโอนที่นครสวรรค์กันเห็นคันมินิแบบนี้นะครับมันเป็นรถครอบครัวนะครับมันเป็นรถ7ที่นั่งเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นรถที่ไซส์กำลังกระทัดรัดนะครับผมแล้วก็ขับขี่น่าจะคล่องตัวพอสมควรและที่สำคัญมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนิดนึงนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูจุดใหญ่ๆกันเราขอดูพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับรถนี่ต้องบอกกันเลยนะคันนี้เป็นรถที่บอกว่าเป็นสายจอดนะครับเพราะเจ้าของส่วนใหญ่นะมีรถบ้านนะมีรถ ยี่ห้อนี้มีฮุนไดมีอะไรประมาณนี้เป็นแล้วก็มีเกียร์รู้สึกจะมี2คันนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ยางนะครับเขาใส่เป็นมิชลินมานะยางปี 2016 นะครับทำไมถึงเป็นปี 2016 แสดงว่ารถดอกมาล้าวแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผมทำไมผมถึงไม่เปลี่ยนบอกแบบนี้ผมพยายามจะเก็บรถเดิมๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเพราะว่า มันเป็นการยืนยันนะครับว่ารถคันนี้มันใช้น้อยแล้วส่วนใหญ่มันจอดยืนดูอย่างปียางในปี 2016 ยางก็จะ10 ปีละ16 17 18 19 20 21 22 6 ปีละ ดอกมันก็จะมีร้าวๆนะครับแต่มันเป็นยี่ห้อเดียวกันทั้ง4เส้นถามว่าใช้ได้ไหมผมแนะนำให้เปลี่ยนนะ แต่ยางเบอร์เนี้ย205 60 ขอบ 15เนี่ยโหถูกมากนะครับมีให้เลือกเยอะนะครับแล้วก็ถูกนะครับ นะส่วนใหญ่ก็จอดนะครับส่วนใหญ่วันที่ไปรับรถมาก็รถก็จอดอยู่ในบ้านก็ผ่านการล้างการอะไรอยู่ดีแต่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับก็เป็นปี 16 ด้วยกันทั้ง4เส้นเลยเรามาดูภายในกันบ้าง ดูสภาพนะครับที่ว้าวที่ผมบอก limited ก็คือภายในดูสภาพของมัน รถมันสภาพดีมากนะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาะเองหนังเองต่างๆนะครับถามลูกค้าลูกค้าบอกเบาะนี่มันได้มาตั้งแต่ตอนป้ายแดงนะครับแล้วมันก็แกไม่ค่อยได้ใช้ก็สภาพนี้เลขไมล์นะครับตอนนี้ 18 ปีเนี่ยวิ่งมา 201,000 และที่สำคัญเบาะเนี่ยนะครับมาดูนี่มันมีตัวปั๊มของรุ่นมันเห็นไหม ทั้งหมดเลยนะครับ4ตัวฟังก์ชันการใช้งานต่างๆที่ผมบอกมันเป็น7ที่นั่งก็คือ ข้างหน้า2ข้างกลางนั่ง3นะครับแล้วก็ข้างหลังนั่งอีก2นะครับเป็น7ที่นั่งเพราะฉะนั้นใครหารถครอบครัวนะครับอยู่แล้วก็หาอยากได้เครื่องยนต์ดีเซลให้มันเหมาะกับยุคนี้ อยากได้รถดีๆในงบ budget ที่ไม่เกิน 200,000 เนี่ยคันนี้เนี่ยแนะนำเลยนะครับเป็นรถที่ สภาพดีนะครับและประวัติก็ดีด้วยรถมือเดียวนะครับและอีกอย่างก็คือ ได้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเพราะว่ามันหาที่มันเป็นดีเซลยากในราคาประมาณ100,000ไม่เกิน 200,000 บาทเนี่ยดีเซลน้อยละนะครับมันแล้วก็ถึงแม้จะมีนะครับมันก็อาจจะสภาพ อาจจะตามล่วงโรยตามกาลเวลาเพราะอยู่ที่เจ้าของเดิมเขารักษาแบบไหนด้วยนะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถไม้น้อยๆอย่างนี้สภาพดีๆแบบนี้มันต้องดูแลอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับพอเราสตาร์ทมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เปิดแอร์นะครับพอเราเปิดแอร์ดูแล้วเนี่ยเราก็ดู ว่ามันเย็นไหม แอร์ลมออกปกตินะครับเย็นแล้วเราก็ดูพวกคีบของช่องแอร์มันหักมันแตกไหมมันขยับได้หมดไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับทุกทิศทางนะครับปรับได้เลขไมล์นะครับ 215,137 กิโลเมตรนะครับณวันที่เราถ่ายวันนี้นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับของรถคันนี้ไม่ว่าจะเป็น book service กุญแจพวกนี้ต่างๆมีมาให้ครบนะครับเจ้าของเก่าท่านนี้ได้มีการไปเปลี่ยน front รุ่นใหม่ให้มันเป็นแบบ touch screen แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ นี่ ลำโพงต่างๆนะครับเครื่องส่งเครื่องเสียงนี่ใช้ได้เลยก็นะครับรถนะครับถามว่าโอเคได้เครื่องยนต์ดีเซลแล้วเนี่ยสภาพสวยๆแบบนี้นะผมกล้าการันตีเลยนะครับถ้าหาอยู่เนี่ยแล้วก็อายุประมาณ10กว่าปีเนี่ยรถ 17-18 ปีเนี่ยการันตีเลยเอาอันนี้ไปประกวดได้เลยเอาเทียบกันเลยนะครับผมว่าอันนี้ก็ไม่แพ้ใครต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของเบาะต่างๆฟังก์ชันต่างๆข้างหลังนะครับก็ใช้งานง่ายนะครับเป็น7ที่นั่งนะครับแล้วก็เบาะหลังมันก็พับได้เดี๋ยวผมไปพับให้ดูนะครับ18 ปีมาดูนี่กันผ้าหลังคานะครับ ว่ามันสภาพอยู่เรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นไฟไม่มีหักนะครับ อันนี้ก็สภาพดี นี่หักแน่นอนฝาปิดมันอยู่แล้ว หรือมันไม่มีตั้งแต่แรก สำหรับท่านใดผมขออนุญาตพูดแบบนี้ที่ดูรถเป็นนะครับท่านมาดูเลยหรือถ้าท่านดูรถไม่เป็นแต่ท่านมีผู้รู้สามารถดูรถให้ได้เนี่ยท่านก็พามาชมได้เลยนะครับผม ยินดีนะครับพามาชมได้เลยพามาดูแล้วมีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไหมนะครับพามาชมได้เลยเรายินดีนะครับหรือ ถ้าท่านใดดูรถไม่เป็นไม่มีคนมาดูให้อยู่ไกลแต่อยากได้นะครับเราก็อย่างนี้เลยเราคุยกันแบบนี้ผมการันตีให้รถคันนี้นะครับว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการตัดต่อเลขไมล์แท้เจ้าของมือเดียวอุปกรณ์ครบ นะครับหากสิ่งที่พูดไปเนี่ย ในเรื่องของน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อพวกนี้นะครับถ้ามันไม่เป็นความจริงเนี่ยผมยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนราคาที่ท่านผู้ชมซื้อผมไปเลยเพื่อการันตีให้ท่านได้สบายใจนะครับว่าเอ้ยฉันอยู่ไกลฉันไม่ได้ไปดูทำไงดีส่งรถมาได้ไหมส่งรถไปเสร็จแล้วโดนรถชนมาไหมน้ำท่วมไหมการันตีให้นะครับถ้ามันน้ำท่วมถ้ามันชนหนักถ้ามันพลิกคว่ำนะครับสามหัวข้อนี้ทำไมมันไม่แท้นะครับผมยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนราคาที่ท่านผู้ชมซื้อไปเลยนะครับนะประมาณนี้เพื่อให้สบายใจแต่ถ้าท่านใดมีช่างนะครับจะมาดูรถของเราจอดอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่9นะครับสวนหลวงร9ศรีนครินทร์นะครับเราอยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่9ซอยที่39นะครับเข้ามาในซอยปุ๊บ15 เมตรเราอยู่ทางด้านขวามือนะครับร้าน32ออโต้คาร์นะครับมาเราเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ 8:30 นนะครับถึง 6 โมงเย็นนะครับ ยางเนี่ยต้องเปลี่ยนละท่านต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับเพราะว่า มันอยู่ใน range ที่แบบว่ายางมันไม่ใช้ไม่ได้หมดอายุนะครับแต่เราไม่เปลี่ยนให้แล้วว่าเราจะให้ท่านดูว่า รถเป็นสภาพนี้นะครับมันมาแบบนี้นะครับแล้วก็เจ้าของท่านเดิมเขาไม่ค่อยได้ใช้จริงๆนะครับแล้วก็พวกยางต่างๆช่วงล่างต่างๆนอกจากยางรถยนต์แบบนี้แล้วเนี่ยพอเราสตาร์ทยางเร่งเครื่องเสร็จปุ๊บเราเช็ค มันมีอาการสะท้านอยู่นะครับมันจะสั่นที่พวงมาลัยแบบนี้เห็นไหมมันจะสั่นอยู่ อย่างนี้ก็คือหมายความว่าอะไรหมายความว่ายางแท่นเครื่องยางที่มันเป็นรับเครื่องอ่ะมันน่าจะแข็งพอมันแข็งเสร็จมันก็เกิดอาการสะท้านแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่มันเป็นพวกยางต่างๆเนี่ยท่านก็ ถ้าให้ชัวร์ให้ดีอยากให้มัน perfect ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับแท่นเครื่องแท่นเกียร์ยางรถยนต์ประมาณนี้เปลี่ยนได้เลยน้ำมันเครื่องเนี่ยสบายใจได้รถเข้าศูนย์ตลอดถึงแม้จะ 200,000 กิโลเมตรรถเข้าศูนย์เกียร์ตลอดพอเปลี่ยนยางเสร็จเปลี่ยนยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์เสร็จปุ๊บเหมือนรถใหม่เลย เบาะนี่ให้ดูนะครับเบาะมันจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับมันเข้าก็คือมันเลื่อนแบบนี้แล้วมันก็เข้าไปข้างหลังได้เลย มันพับ แล้วมันก็เป็นที่วางของ ได้นะครับทั้งซ้ายและขวานี่ก็จะเป็นที่วางแก้ว มันเป็นเบาะนะมันพับเผื่อนั่งหลังวางขาวางของก็อยากจะนั่งสบายๆข้างหลังก็เลื่อน แบบนี้นะครับก็เข้าได้สบายๆนะครับ หรือ ถ้าอยากจะขนของก็พับราบไปเลยอย่างนี้ กระดกขึ้นมา มันก็กระดกพับเผื่อขนของได้มันเป็นกล่องสัมภาระ ครับเอาออกได้ลองเล่นดูนะครับ มันใช้งานได้หลายอย่างอยู่ พับได้ประมาณนี้ขึ้นไปนั่งได้นะครับ ข้างหลังก็เบาะประมาณนี้นะครับเพื่อ ขนของนะครับก็ได้เลยก็ข้างหลังนี่ก็จะมี safety belt ด้วย ใช้ฝาแบบนี้นะครับอ่ะไหนๆก็เปิดฝาท้ายแล้วดูนี่ น็อต เดิมๆ original ไม่มีการถอดเลยซีลตะเข็บเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ รถต้องบอกดูแลมาดีถ้าดูแลมาไม่ดีนะ สีเนี่ยจะเป็นเหลืองเป็นคราบเขม่าเครื่องดีเซลเลยด้วยซ้ำก็จะประมาณนี้รักรถนะครับก็ดูแลรถมาให้เราได้แบบนี้ถ้าท่านใดที่สนใจ เอาคันนี้ไปใช้ต่อนะครับหรือกำลังหาอยู่นะครับผมกำลังจะบอกว่าท่านกำลังจะได้รถดีไปใช้นะครับเพราะเจ้าของเก่าดูแลมาค่อนข้างดีด้วยเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันต่อ ภาษีนะครับธันวา65สิ้นปีนู่น นี่เครื่องยนต์ดีเซลของเขาก็หน้าตาประมาณนี้ นะครับเพราะฉะนั้นรถต้องบอกว่ารถแนว MPV รถแนวครอบครัวรถตู้รถอะไรพวกนี้ต้องบอกเลยค่ายเกาหลีเนี่ยยี่ห้อพวกเกียร์พวกฮุนไดพวกอะไรพวกนี้เขาทำมาดีนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะครับ อ่ะเครื่องยนต์ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็มาดูนี่กันเลย ฝากระโปรงน็อตของเขานั้นไม่มีการขยับเดิมๆ original ซีลเดิม ซอกในเนื้อเนี่ยเดิมๆ original เลย10 กว่าปี คานหน้าเดิมนะครับ เพจต่างๆอยู่ครบนะครับถึงแม้กำลังจะลาแต่ก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ น็อตนะครับประมาณนี้นะครับรถ 18 ปีได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคแล้วครับ ก็นะครับสำหรับนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับเรียนเชิญได้นะครับไปชมรถเราได้นะครับรถเราอยู่ที่ซอยเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 39 นะครับใกล้ๆสวนหลวงร9ศรีนครินทร์นั่นเองนะครับผมประตูทางเข้าเฟื่องฟ้านะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ 199,000 บาทนะครับรถปี 2004 เป็นรถมือเดียวนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมนะ ถ้าสนใจนะครับก็หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ inbox สอบถามกันเข้ามาได้นะครับหรือเบอร์โทรตามที่ให้ไว้โทรติดต่อได้เลยนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะครับก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมเราจะมีคลิปรถที่เราคัดมาให้ดีๆรออยู่นะครับอีกหลายคันนะครับในสต็อกมีอีกประมาณเป็น10คันก็พร้อมเสิร์ฟให้กับท่านผู้ชมต่อไปนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ